จงแกล้งโง่และทำตัวอ่อนแอ ความฉลาดที่สุดของบางคนคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ควรแกล้งโง่ ในโลกที่ทุกคนพยายามจะฉลาด พยายามจะรู้ พยายามจะแข็งแรง พยายามจะไม่พ่ายแพ้มีคนบางคนที่เลือกจะทำตรงกันข้าม พวกเขาแกล้งโง่ พวกเขาทำตัวอ่อนแอ และสุดท้ายพวกเขากลับชนะ 1. ความฉลาดที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องโชว์ คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดว่าต้องแสดงออกว่าตัวเองเก่ง จึงจะได้รับความเคารพ แต่จริงๆ แล้วความฉลาดที่แท้จริงไม่ใช่การพยายามให้คนอื่นเห็นว่าเราฉลาด มันคือการเลือกจะฉลาดในจังหวะที่จำเป็น และโง่ในจังหวะที่ปลอดภัย หลายครั้งการที่เราต้องแสดงออกว่า เรารู้ไปหมดกลับทำให้คนรอบข้างอึดอัด การที่เราพูดมากเกินไปเพื่อแสดงภูมิกลับทำให้เราเปิดช่องให้ถูกโจมตี ในขณะที่คนที่แกล้งโง่รู้ว่าควรเงียบเมื่อไหร่ควรยิ้มเมื่อไหร่ควรตอบไม่รู้เมื่อไหร่ เขาจะเป็นคนที่ปลอดภัยและน่าอยู่ใกล้ 2. แกล้งโง่ไม่ใช่เพราะโง่แต่เพราะฉลาดพอจะถอย การแกล้งโง่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการยอมถอยเพื่อตั้งหลัก มันคือความกล้าที่จะยอมให้ตัวเองดูด้อยกว่าชั่วคราว เพื่อให้สถานการณ์รอบตัวดีขึ้น ลองคิดถึงสถานการณ์ในที่ทำงานเวลาที่มีคนเถียงกันว่าใครถูกใครผิด คุณอาจรู้แน่ชัดว่าคุณถูก แต่การพยายามจะเอาชนะในทุกคำพูดมักไม่ทำให้คุณได้ใจใคร ในทางกลับกันถ้าคุณเลือกเงียบเลือกยิ้มและยอมแกล้งไม่รู้บางเรื่อง คุณจะได้พลังที่เหนือกว่าการเอาชนะ เพราะคุณเลือกจะไม่เสียพลังไปกับเรื่องไม่จำเป็น และเลือกจะควบคุมเกมด้วยความนุ่มนวล 3. ความอ่อนแอคือเสน่ห์ที่ทรงพลังที่สุด คนที่พยายามเข้มแข็งตลอดเวลามักจะดูแข็งกระด้าง แต่คนที่กล้ายอมรับความอ่อนแอกลับเป็นคนที่ดึงดูดใจอย่างเหลือเชื่อ เมื่อคุณกล้าบอกว่า ฉันไม่รู้ เมื่อคุณกล้าบอกว่า ฉันกำลังล้มเหลว เมื่อคุณกล้ารับว่า ฉันยังไม่ดีพอ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเติบโตอย่างแท้จริง โลกนี้มีแต่คนพยายามซ่อนแผล แต่คนที่กล้าเผยบาดแผลมักจะเป็นคนที่สัมผัสได้ถึงหัวใจคนอื่น คุณไม่จำเป็นต้องแกล้งเข้มแข็ง เพราะความเข้มแข็งจริงๆ คือการอ่อนแออย่างไม่อาย 4. คนฉลาดรู้ว่าความโง่คือเกราะป้องกัน บางครั้งการแสดงออกว่า ฉันไม่รู้ กลับเป็นเกราะที่ดี มันช่วยกันเราจากความคาดหวัง มันกันเราจากการถูกโจมตี มันทำให้เราไม่ตกเป็นเป้า และที่สำคัญมันทำให้เราได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่ทันระวัง คนที่แกล้งโง่จะสังเกตได้มากกว่า จะเห็นเบื้องหลังการกระทำของคนรอบข้าง จะได้ยินคำพูดที่คนไม่ระวัง จะรู้ข้อมูลที่คนมองข้าม ทั้งหมดนี้เพราะเขาไม่โดดเด่นจนเกินไป ความนิ่งเงียบของคนแกล้งโง่คือกลยุทธ์ของนักคิดที่รอบจัด 5. ไม่มีใครอยากสู้กับคนอ่อนแอ ในเชิงจิตวิทยาคนที่ดูเข้มแข็งเกินไปมักจะกระตุ้น แรงต้าน คนรอบข้างจะรู้สึกว่าเขาคือคู่แข่ง ในขณะที่คนที่ดูอ่อนแอจะกระตุ้น ความเห็นใจ ทำให้เขากลายเป็นคนที่คนอยากปกป้องอยากดูแล และมักได้รับโอกาสมากกว่าในระยะยาว โลกนี้ไม่ได้ให้รางวัลกับคนแข็งแรงเสมอไป แต่โลกมักเปิดทางให้กับคนที่ดูเหมือนไม่มีทางไป แล้วกลับยืนขึ้นมาได้ 6. แกล้งโง่ไม่ได้แปลว่าไม่พัฒนา สิ่งสำคัญของการแกล้งโง่คือคุณต้องพัฒนาอยู่ลึกๆ คุณรู้ว่าคุณแกล้งโง่เพื่อดูการเคลื่อนไหวของคน คุณรู้ว่าคุณอ่อนแอเพื่อเข้าใจหัวใจของคน คุณรู้ว่าคุณเงียบเพื่อเรียนรู้มากกว่าพูด คุณไม่ได้ยอมแพ้ คุณแค่รอจังหวะ คุณไม่ได้หยุดเติบโต คุณแค่เติบโตอย่างเงียบๆ และเมื่อถึงวันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนที่แข็งแรงที่สุด โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังมา 7. พลังของความเงียบ จงจำไว้คนที่พูดน้อยไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูด แต่เพราะเขาเลือกแล้วว่าอะไรควรพูด และอะไรควรเก็บไว้ใช้ในเวลาที่จำเป็น ความเงียบของคุณอาจมีพลังมากกว่าคำพูดของใครทั้งโลก และบางครั้งความเงียบนั้นก็พูดได้ดังกว่าคำอธิบายใด ฮ่าฮ่า 8. ความจริงที่น้อยคนจะบอกคุณ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องเก่งทุกด้าน คุณไม่จำเป็นต้องชนะทุกครั้ง และคุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งเสมอไป คนที่ดูอ่อนแอบางครั้งคือคนที่กำลังรวบรวมพลังอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า คนที่แกล้งโง่อาจกำลังรอเวลาจังหวะสวย และคนที่ไม่พูดอะไรเลย อาจเป็นคนเดียวที่มองเห็นทั้งหมด 9. จงแกล้งโง่ในโลกของคนฉลาด ในโลกของคนที่อยากรู้ไปหมด คนที่แกล้งไม่รู้จะมีพื้นที่ปลอดภัยมากกว่า ในโลกของคนที่อยากเก่งเหนือคนอื่น คนที่กล้ายอมรับว่ายังไม่เก่งจะมีใจที่สงบกว่า ในโลกของคนที่แข็งแรงจนลืมอ่อนโยน คนที่อ่อนโยนต่างหากที่จะได้ครองใจ 10. แกล้งโง่และอ่อนแอเพื่อชนะในแบบที่ใครก็คาดไม่ถึง นี่ไม่ใช่คำแนะนำให้คุณหยุดฉลาด แต่มันคือคำแนะนำให้คุณฉลาดแบบไม่ต้องโชว์ ไม่ใช่ให้คุณหยุดพัฒนา แต่มันคือการพัฒนาอย่างลึกเงียบและทรงพลัง จงแกล้งโง่เมื่อถึงเวลา จงอ่อนแอเมื่อควรอ่อน จงเงียบให้เป็น จงถ่อมตัวอย่างแท้จริง แล้วคุณจะชนะ ในแบบที่ใครก็มองไม่เห็นว่าคุณกำลังเล่นเกมอยู่